กังวลว่า เอ๊ะ กลัวจะเป็นแผลเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หลักใหญ่นี่คือกลัวที่สุดคือแผลเป็นเนี่ยค่ะ แผลตัวนี้ดีมาก เห็นเมื่อกี้พยาบาลบอก อุ้ยแผลพี่ดีมากเลยนะ
ตรงตรงแผลที่
เนี่ยค่ะ ตรงตรงนี้ค่ะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ข้างนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ ค่ะ ชื่อปณิตา อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ วันนี้มาเฟซล็อคที่ธีรพรคลินิกค่ะ ดูแล้วไม่ค่อยสบายใจเนาะ ตรงนี้มันย่นย่น <laughs> มีรอยตีนกาแล้วก็หางคิ้วตก แล้วก็ร่องแก้มประมาณนี้ค่ะ ก็มีความกังวล <laughs>
อืม กังวลยังไงบ้างครับ
กังวลว่า เอ๊ะ กลัวจะเป็นแผลเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หลักใหญ่นี่คือกลัวที่สุดคือแผลเป็นเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ เฟซล็อคที่ธีรพรคลินิกนะคะ ประมาณเดือนครึ่งค่ะ ก่อนหน้านั้นก็คือ คือใบหน้าหย่อนคล้อยแล้วก็ใบหน้าไม่เท่ากันนะคะ รูปหน้าแล้วก็หางตาตกค่ะ ก็มีคนทักบ้างเหมือนกันนะ <laughs> ว่าดูแก่ ส่วนใหญ่ลูกค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ลูก
<laughs> ค่ะ
ลูกลูกว่าไง
คุณแม่ดูเหี่ยวเลยนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็เลยมองกระจกก็เลยกังวลใจก็เลย เออ ก็ดูตาม เฟซบุ๊ก ว่าที่ไหนมีดึงหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาสนใจที่นี่ค่ะ ธีรพรคลินิกเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ดูตามรีวิวก็เห็นไม่น่ามีปัญหานะคะ ก็เห็นสวยๆกันทุกคนค่ะ ก็เลยมั่นใจที่นี่ค่ะ
ตอนทำเสร็จอะ
ทำเสร็จก็วิดีมากเลยค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้ตั้งเยอะเลยค่ะ <laughs> ไม่เจ็บไม่ไม่ปวดไม่อะไรเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรกลับไปก็ใช้ชีวิตปกติทำงานเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไม่ปวดไม่อะไรค่ะ ไม่บวมนะคะ
ตอนนี้ก็เดือน
เดือนครึ่งค่ะ
แล้วทำไปแล้วลูกว่าไงมั่ง
แม่ <laughs> สวยขึ้นเยอะเลย <laughs> ค่ะ จากที่บอกเหี่ยวๆก็บอกแม่ตึงเลยนะ <laughs> วันที่ผ่าตัดเสร็จก็ลงไป อ้าวแม่สวยขึ้นเยอะเลย ก็ทุกวันนี้ก็ยังพูดนะว่าตั้งแต่แม่ทำมานี่ อุ้ยดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เปลี่ยนชีวิตเราไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ ทำให้เรามั่นใจขึ้นค่ะ แต่งตัวก็ง่ายขึ้น แล้วได้ตาด้วยนะคะ ดึงข้างๆเนี่ยค่ะ ได้ตาทำให้ตาเราสวยขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วทีแรกตาเป็นยังไง
ตาก็ตกหนังตาตกนะคะเนี่ย พอเราดึงมาข้างๆเนี่ยค่ะ หนังตาเราก็หางตาเรายกขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้คือ
ทำให้แต่งแต่งตาดีง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
แต่นี้ไม่ได้ทำตาอยู่
ทำตาที่อื่นมาก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ แต่ว่าหนังตาก็ยังตกอยู่นะคะ
แล้วพอดึงหน้ามันช่วย
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ทำให้ข้างๆเราก็ตึงขึ้นไปด้วยค่ะ เมื่อสองสามวันไปงานแต่งแต่งมานะคะ เพื่อนยังทักเลยว่า อ้าว ไม่เจอตั้งนานดูสวยขึ้นเยอะเลย
แล้วพอทำไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยที่นี่เขาดูแลพี่ยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากเลย ตั้งแต่น้องเคาน์เตอร์ทุกท่านนะคะที่เดินเข้ามาก็มีความประทับใจ
เขามีบริการหลังทำยังไงบ้างล้างแผล
มีล้างแผลแล้วก็ฉีดยาค่ะ
แล้วตอนนี้แผลเป็นไงบ้างฮะ
แผลตัวนี้ดีมาก เห็นเมื่อกี้พยาบาลบอก อุ้ยแผลพี่ดีมากเลยนะ
ไหนไหนเขาดูแผลแผลเลือดก่อน
ตรงตรงไหนที่
เนี่ยค่ะ ตรง ตรงนี้ค่ะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ข้างนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ
อ่า อยู่ที่ตรงไรผมเลยพอดีเลยเนาะ
ค่ะ ตรง ตรงนี้ค่ะ มา มาถึงตรงนี้ค่ะ
ทำไปเนี่ยแผลเนียนไหม
เนียนค่ะ พอใจค่ะ
พี่ลองบอกหน่อยว่าอย่างบางคนอ่ะเขากลัวเรื่องแผลมันเป็นตะขาบแผลมันเห็นรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย มาที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ <laughs> รับรองแผลสวยเลยค่ะ <laughs> เจอ เจอกับตัวเองเนี่ยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆถ้าสนใจนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ธีรพรคลินิกค่ะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ <laughs> ดีเกินคาดนะคะ